ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ เราก็ได้ยินข่าวข่าว ในสังคมนะที่ มีความศรัทธา มีความตั้งใจ ที่จะสั่งสม การมีชีวิต และการสร้างที่พึ่งให้ตน ก็คือเรื่อง การสร้างทานรักษาศีล การเจริญสมาธิ การเจริญปัญญากัน สิ่งที่เราได้ยินต่างๆเหล่านี้ <coughs> ก็เป็น เหตุทำให้จิตใจของเราตกต่ำลงไป แต่สิ่งที่เราจะต้องมีการระลึกระวังและควบคุมตนเอง เพื่อจะไม่ให้เรานั้น ไปจาบจ้วงล่วงเกิน นะสิ่งที่เป็นจริงในพระธรรมคำสอนกัน พระธรรมคำสอน เป็นของอ่าเรียกเป็นของ ที่สามารถพิสูจน์ได้ แล้วก็เป็นความจริงสำหรับที่เราได้ฝึกอบรมตัวเราเองกัน นะเพราะฉะนั้นเหตุจากพระธรรมคำสอนเป็นสัจจะเป็นความจริง จึงมีคำว่าพระรัตนตรัย ให้พวกเรานั้นได้มีการน้อมมีความเพียร ในการกระทำของเรา ถ้าหากว่าเรา หลงยึดในกระแส จากการได้ยินได้เห็นนั้น และเราไปปรับโทษ ร่วมปรับโทษไปด้วยนั้น เราต้องยับยั้งระมัดระวังเรา เราอาจจะไปทำร้าย ความจริงในพระธรรมคำสอน กันได้ ต้องระมัดระวังเนื่องจากเป็น หนทางแห่งความมืดมนถ้าหากว่าเรา ไปประทุษร้ายด้วยกายวาจาด้วยใจของเรา โดยที่เราไม่มีเหตุมีผล ไม่มีการระลึกระมัดระวังไว้ก่อน พระพุทธเจ้าตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระธรรมนั้น เป็นสิ่งที่พิสูจน์แล้วจากการเรียนรู้ของ พระพุทธเจ้า จึงได้นำสิ่งที่ถูกต้องเป็นความจริงมาบอกกล่าวให้พวกเรา พุทธบริษัทสี่นั้นได้มีโอกาส กระทำตาม และเหตุจากเรากระทำตามในแนวทางพระธรรมนั้น ก็สามารถเข้าถึงการเป็นหมู่สงฆ์ หรืออริยสงฆ์ได้ จึงได้มีในหัวข้อขึ้นมาในเหตุการณ์วันนี้ จากสังคมปัจจุบันอย่างนี้ ว่าเราทั้งหลายที่เป็นพุทธบริษัทสี่ สิ่งที่เราจะต้องไปข้องแวะภายนอก และเราไม่ได้น้อมระมัดระวังตน ก็อาจจะมีโทษมีภัยกับเราได้เหมือนกัน จึงต้องมีการตักเตือนตนอยู่สม่ำเสมอว่าการที่เราจะพัฒนาตนให้เกิดประโยชน์อย่างยิ่งนั้น สิ่งที่เราระมัดระวังเพียงเล็กน้อย ก็จะนำให้เราเกิดประโยชน์มาก ในการพัฒนาเรื่อง ศีลสมาธิปัญญา นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้อง อ่าเรียนรู้ทำกุศลน้อยแต่ได้ประโยชน์มาก เราก็จะต้องน้อมหน้าที่ในกระแสโลกของเรา นะต้องมาคุยเรื่องกระแสโลกซึ่งเป็นความจริงอย่างยิ่ง ถ้าเราจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดของชีวิต นะซึ่งจะประกอบไปด้วย อาหารที่อยู่อาศัย ยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มนั้น ทีนี้ประกอบไปด้วย การดำรงชีพการเลี้ยงชีพโดยชอบ จะทำอย่างไร นั่นหมายถึงเราจะต้อง มุ่งสู่ความถนัดที่เหมาะสมกับเรา นะเราเราจะทำ สิ่งหนึ่งเหมาะสมกับเราแต่สิ่งหนึ่งนั้นไม่เหมาะสมกับเรา จึงต้องมีการทบทวนจริตวิสัยชนสาของเรา ในการที่จะประกอบสมาชีพ อย่างหนึ่งอย่างใดก็ตาม นะเรียนรู้ทีละอย่าง อย่าไปเรียนรู้พร้อมๆกันหลายๆอย่างและทำให้เรา นะสับสนกับการที่เรียนรู้นั้น เป็นไปด้วยการปรุงแต่ง อยากได้อยากมีอยากเป็นนำหน้า จนเราไม่สามารถที่จะทำให้แตกฉาน ด้วยเหตุของอย่างหนึ่งอย่างใด นะจึงจำเป็นจะต้อง มีการฝึกมีการอบรมตัวเอง อยู่สม่ำเสมอ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย จำเป็นที่ต้อง เอ่อก็เรียกสร้างเหตุน้อยๆทางเดียว นะแล้วก็มีระเบียบวินัยในการระลึกระมัดระวัง การใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท นะความไม่ประมาทเป็นเครื่องตักเตือนตัวเรา นะไปสู่ความสำเร็จนะทั้งการดำรงชีพ การประกอบสมาชีพการครองเรือน นะการสร้างการการสร้างความชำนาญให้กับชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างไรก็ตามถ้าหากว่าเรามีโอกาสเหลือเกินนะที่ได้ฟังธรรมแล้ว การควบคุมตนเองไม่ไปจาบจ้วงล่วงเกิน ผู้อื่น ซึ่งเป็นกรรมของแต่ละบุคคลซึ่งทำหน้าที่ นะโดยชอบโดยไม่ชอบต่างๆก็ตาม การระมัดระวังอย่างนี้ ก็เป็นหนทางแห่งการตักเตือนตัวเอง นะไม่หวั่นไหว ไม่เศร้าหมอง ไม่ไปจาบจ้วงผู้อื่น นั่นหมายถึงเรารับสภาพกรรมของชะตา สังคมที่เป็นไป แต่เราก็มีความเพียรที่จะมาสอนตัวเอง ในการสร้างทานก็สร้างเหตุที่พอควร เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน การรักษาศีล ยึดมั่นถือมั่นก็ต้องมีการระลึกระมัดระวังกายวาจาใจของเรา นะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเมื่อเรารักษาศีล ก็เป็นบันไดนะสำหรับผู้ที่ทรงรักษาศีล อย่างไรก็ตามเราเป็น อุบาสกอุบาสิกา นะยึดมั่นในศีลห้าข้อ กฎเกณฑ์ดูแลตนเองก็ไม่เบียดเบียนตนในศีลห้าข้อ นะเราต้องเคารพผู้ที่สมาทานศีล มากกว่าเรานะจะเป็นสามเณรน้อย จะเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ถือศีล มากกว่าเรา นะจะเป็นภิกษุภิกษุณีเราก็ต้องเคารพในหน้าที่ของเรา แต่เราจะไม่ไปจาบจ้วงล่วงเกิน สิ่งที่ เป็นนามธรรมจับต้องได้ยาก เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะสิ่งที่ ทุกคนพุทธบริษัทสี่นั้น มีความเพียรจากการประพฤติปฏิบัติ จากการสั่งสมไปด้วยบุญเล็กน้อย แต่การสั่งสมไปด้วยบุญเล็กน้อยก็ทำให้เกิดบารมี และจะนำไปสู่การเรียนรู้เรื่องสัจธรรมในพระธรรมคำสอน ก็คือการน้อมระลึกระมัดระวัง นะกายวาจาใจ จนเข้าถึงจิตใจตน เข้าถึงความไม่เที่ยงในตน นั่นสิ่งที่พวกเราทั้งหลายจำเป็นเหลือเกินการสั่งสมบุญกุศลนั้น นะจะเห็นว่าเราก็ค่อยทำไปทีละเล็กทีละน้อย ให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ทีละเล็กละน้อย นะไม่ต้อง อยากมีอยากเป็นอยากได้กลัวไม่ได้ กลัวเสียไป เหล่านี้เป็นเรื่องการปรุงแต่ง แต่ถ้าหากว่าเราน้อมเสมอในหน้าที่ของเรา สร้างกุศลให้เรายิ้มแย้มแจ่มใสให้เราในการทำหน้าที่ ในการคิดจะพูดจะทำของตน นะเล็กน้อย จะเป็นผลอันยิ่งใหญ่ถ้าเรามีโอกาสมีทั้งสติ มีทั้งสมาธิ มีทั้งจิตใจที่มั่นคง ลองคิดดูถ้าเราสามารถ พัฒนาตนทีละเล็กทีละน้อย จนสามารถรวมได้ทั้งสมาธิทั้งสติ ทั้งสิ่งที่แยกแยะความไม่เที่ยงต่างๆของกายของใจตนเอง หรือว่าจะเห็นว่าการที่เรา ไม่ข้องแวะปะปนปรุงแต่งผู้อื่นนั้น นะแต่เราก็น้อมดูนะไม่ใช่ไม่น้อม น้อมดูอย่างมีสติ อย่างมีการระมัดระวังนะ แล้วก็พร้อมที่จะส่งเสริมกิจกรรมภายนอกพอสมควร ไม่ได้หมายถึงเราจะตัดรอน แต่เราก็จะต้อง นะทำกิจกรรมเพื่อให้เป็นประเพณี นะ การเป็นประเพณีนั้น ทำให้สืบสาน บุคคลที่ฝักใฝ่เป็นสัมมาทิฏฐิ ก็จะได้ เรียนรู้แนวทางสัมมาทิฏฐิกัน ส่วนผู้ที่เห็นมิจฉาทิฏฐินั้นอาจจะมีความสำเร็จในกระแสโลก ในวาระหนึ่งวาระใดบ้าง แต่ในส่วนที่เห็นกันบั้นปลาย ก็จะไม่ได้รับความสำเร็จในชีวิต ก็หมายถึงผลจากการกระทำเป็นมิจฉาทิฏฐินั่นเอง ก็จะทำให้หมู่ญาติ หมู่กัลยาณมิตรแตกแยก ประทุษร้ายกัน เพราะการที่เราได้เห็นการปลูกฝังเรื่อง การประทุษร้ายการเบียดเบียนกันด้วยกายวาจาใจ ด้วยปัจจัยภายนอก จะเห็นว่าทำไมถึงเกิดความโกรธความโลภความหลงกันมากมาย เพราะสิ่งที่เป็นอย่างนั้น เรียกว่าการยึดมั่นถือมั่น ในโลกซึ่งเราเกิดมายึดมั่น แต่ถามว่ายึดมั่นแล้ว สามารถจะเก็บรักษาของสิ่งที่เรายึดมั่นนั้นได้หรือไม่ ก็ไม่มีได้เลยนะยังไม่เห็น ว่าได้ผลนะ ได้เลยนะแม้แต่ ครั้งเดียวด้วยซ้ำไป นะถึงเวลาก็ต้องทิ้ง แบมือ ปล่อยสิ่งที่เคยยึดมั่นถือมั่น กันเอาไว้ นะก็ไปสู่เชิงตะกอน นะไปสู่สิ่งที่เราไม่ประสงค์จะให้เป็น แต่นั่นหมายถึงเราก็ต้องเป็นไปตามนั้น เนื่องจากพระพุทธองค์เนี่ยนะท่านเสียสละอย่างยิ่งในการที่เรียนรู้ปัจจัยภายนอก นะเพื่อจะให้ นะสู่ความไม่เที่ยงอย่างไร นะก็คือการน้อมกระทำพิจารณาธรรม จนเห็นสภาพความไม่เที่ยงอย่างแท้จริง ก็จึงได้สามารถ เข้าถึงรูปถึงนามถึงกายถึงใจถึงการปล่อยวาง ถึงการมีสติ นะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วพวกเรา ที่มีความเพียรกัน ก็จะต้องเรียนรู้นะ ในความเพียรของตน สำคัญคือต้องทำ เล็กๆน้อยๆแต่ทำอยู่สม่ำเสมอ เดินรู้สึกตัว จะพูดก็รู้สึกสิ่งที่จะพูด การที่จะพูดนั้นมีโทษมีคุณ มีเจตนาอย่างไร เราต้องรู้จักสะสมแบบนี้ไปเรื่อยๆและเมื่อการเวลาที่เหมาะสม จากเราสร้างความเพียร เพียงเล็กน้อย เราก็สามารถเหมือนกันที่จะสัมผัสจับต้อง ตามความจริงในพระธรรมคำสอน นะความสำเร็จต่างๆจะเกิดได้ไม่ได้หมายถึงเรา นะอยากมีอยากเป็นอยากได้ แต่ความสำเร็จส่งผลให้เรา นะได้พบได้จับต้องได้ ก็ต้องเกิดจากความพอดี ความไม่รู้สึกอยากมีอยากเป็นอยากได้ แต่ทำด้วยความ ภาคเพียร สังเกตระลึกความไม่เที่ยงตามความจริงของตน ก็ทำให้ใจของเราสลดสังเวช นะสามารถที่จะพัฒนาให้เกิดความเบาสบายของจิตใจ เมื่อใจของเราเบาสบาย อย่างไรเราจะเห็นความสุขอันแท้จริงอย่างนี้ โดยที่ นะไม่ต้องมีปัจจัยภายนอกมากมาย แต่องค์ประกอบสำคัญในเมื่อเรามีความมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียร ประกอบสัมมาอาชีพโดยชอบแล้ว ก็จะมีสังคมมากมายยิ่งขึ้น มีกัลยาณมิตร มีการสอดส่องส่งเสริมซึ่งกันและกัน นั่นสัจจะความจริงของสังคมโลก นะยิ่งเรามีความเพียร ตรวจสอบตนเองระลึกละอายต่อบาปด้วยตนเอง นะเรียกว่าการสั่งสมเนี่ยเล็กน้อยไม่ได้มาก แต่การเล็กน้อยทำต่อเนื่อง ก็เป็นผลทำให้เข้าถึง กระแสพระธรรมคำสอน นะกันได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจำเป็นเหลือเกิน ต้องมาบอกลูกหลานของเรา อย่าละความเพียร อย่าเห็นว่าเราเป็นผู้น้อยไม่สามารถจะเรียนรู้ ไม่สามารถจะทำให้เกิดกับเราได้ ไม่ต้องปรามาสนะตนเองแต่เราจะสร้างความเพียรให้ตนเอง การเจริญสติ การระลึก ในหน้าที่ของกายวาจาใจ ตาเห็นจมูกได้กินเห็นไหมนี่เขาเรียกว่าหน้าที่ การน้อมระลึกเข้าไปเพื่อจะให้ นำจิตใจของเราคลายการยึดมั่นถือมั่น นะถ้ารู้ ว่าร่างกายไม่เที่ยงใจของเราก็คลายการยึดมั่นถือมั่น นะไม่ใช่หมายถึงเรางมงาย แต่สิ่งเหล่านี้ เราได้เห็นความจริงกัน นะบางทีเนี่ย ก็เคยได้ยินได้ฟังเหมือนกัน นะบางท่านก็ครอง พิจารณากาย จนกระทั่งอยู่ในสภาวะหนึ่งสภาวะใด น้อมดูก็รู้อยู่ แล้วก็อยู่ในสภาวะหนึ่งสภาวะหนึ่งสภาวะใดแล้ว จิตถอนออกหรือไม่ ถอยมาดูหรือไม่ ถ้าเราจะให้มีการตรวจสอบ ตนเอง เราก็ต้องถอยกลับมาดู เพื่อจะให้เห็นสิ่งที่ปรากฏนั้นเกิดขึ้นจริงกับเราหรือไม่ หรือเพียงแต่ เรารู้สึกเอาว่าสิ่งนั้น น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้ แต่สิ่งที่เราต้องมีการระลึกระมัดระวัง นะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้นก็คือเรื่องสติ เรื่องสมาธิเรื่องเห็นความไม่เที่ยง ในกายในใจของเรา ในกายในใจสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าของเรานั่นเอง เพราะกิจกรรมทั้งหลายเนี่ยเป็นเรื่องที่เรา ได้น้อมอยู่เสมอว่า ทำไมถึง ชีวิตพวกเราทั้งหลายได้มีโอกาส สัมผัสสิ่งที่ นะเขาเรียกว่ามุ่งมั่น ยึดมั่นตามพระธรรมคำสอน นะมีความเชื่อศรัทธา แล้วก็มีความเพียร จนเข้าถึงจิตถึงใจการประจักษ์ก็จะเกิดขึ้นกับตน ก็แน่นอนนะยุคอดีตยุคปัจจุบัน การปลุกเร้าการหล่อหลอม ให้พวกเรา หลงไปในกระแสโลก ย่อมเป็นเรื่องปกติเนื่องจากกระแสโลก เป็นมวลสังคมที่เห็นจากการใช้ชีวิตประจำวัน มีแต่ภาพเบิกบาน มีแต่ภาพล่าเริงกัน แต่สิ่งที่เป็นภาพเบิกบานและล่าเริงนั้น เราต้องระมัดระวังเหมือนกัน นะเราน้อมดูเรื่อง ศีล ว่าการที่เรา เบิกบานนั้น เราอยู่ในข้อศีล เข้าถึงจิตถึงใจตนเองหรือไม่ แต่เราเข้าถึงจิตถึงใจตัวเราเอง นั่นหมายถึงเราก็ได้สร้างประโยชน์ เพียงเล็กน้อย แต่เราจะไม่หลง ไปในกระแสโลก เพราะเหตุเราได้เข้าถึงกระแสธรรมเบื้องต้น จากการมีสติ นะจากการที่ได้เห็นจิตใจของตน มีความกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ของเราของตน นั่นเองนะจะเห็นว่าจิตใจมุ่งมั่น จนสภาวะจริงของใจนำไปสู่ความให้เกิดความสลดสังเวช ในรูปธรรมในนามธรรมนั้น ก็ทำให้เรามีความเจริญ มีความสุขเป็นเบื้องต้นท่ามกลาง แล้วก็สู่บั้นปลายชีวิตนะ ทำน้อยได้มากเนี่ยเป็นเรื่องที่เรา น่าสนใจนะ กระแสโลกก็ทำทีละอย่าง ฝึกสติไปด้วย กระแสธรรม ก็เรียนรู้ทีละอย่างจากแรงกระทบ ตาหูจมูกลิ้นกายนั้นจิตใจเรารู้สึก มีการเกิดขึ้นหรือไม่ นั่นการดูคือการระลึกระมัดระวังนั่นเอง นะวันนี้ก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้นมอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ